สวัสดีครับก่อนเข้า อี พี สองนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็มาเตรียมความพร้อมกันเหมือนเดิม ครับ นี่คืองานของ อี พี สองนะครับ อ่าทีแรกก็จะเป็นระดับที่ต่อจาก อี พี หนึ่งแต่ทีนี้ อ่าจะถึงวันวันฮาโลวีนพอดีนะครับก็เลย มาเพิ่มเติมให้ก่อนนะครับแต่ก็ใช้เป็น แนวการสอนแนวการเรียนได้เหมือนกัน นะครับซึ่ง อี พี สองนี้นะครับจะเอาลายไม้ จะเอาลายไม้จาก ชุดปั้นลายไม้นะครับมาประกอบเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างความแตกต่าง จริงๆแล้วมันจะมีขั้นต่อจาก อี พี หนึ่งนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี พิเศษไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่มให้ จะมาทำให้ใหม่นะครับใน อี พี สาม อันนี้ก็ถือเป็น อี พี สองไปก่อนนะครับพอดีจังหวะมันเข้ากับเทศกาลครับพอดี มันไม่ใช่ของไทยนะครับฮาโลวีนเป็นของต่างประเทศ แต่เราเล่นอินเทอร์เน็ตดู Google นะครับ ดู YouTube เราก็ตามเทรนด์เขาบ้างนะครับแต่ไม่ถึงขนาดว่าจะใส่ตาใส่อะไรให้ดูน่ากลัวนะฮะ ใส่ให้มันดูงานเก่างานแนวปราสาท แบบการ์ตูน เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นี่ครับลายหินจาก อี พี หนึ่ง อันนี้ นี่คือลายหินจาก อี พี หนึ่ง อันนี้ลายไม้นะครับจากเจ็ด เจ็ดชุดงานปั้น เจ็ด E ไอแปด แปด อี พี งานปั้นลายไม้นะครับ เอามาเสริม โครงโครงทั้งหมดนี้ก็มาจากลายไม้นะครับใช้เศษผ้า ใช้เศษผ้าขวดพลาสติก หนวดยาวหน้าแบนๆนะแต่ถ้ากล้องนี้ เดี๋ยวต้องไปโกนหนวดแล้วเห็นไหมครับตะกร้าขนมจีน ไม่จำเป็นต้องใช้ตะกร้าขนมจีนก็ได้นะทีนี้ผมใช้ตะกร้าขนมจีน มันก็จะได้เป็นที่ระบายน้ำไปด้วยเลย ถ้าใครไม่มีก็ใช้ขวดพลาสติกก็ได้ หรืออะไรก็ได้ครับอย่าลืมเจาะรูเหมือนเดิมทำทางระบายน้ำ อันนี้คือปั้นจบโดยไม่พลิกไปพลิกมานะครับ เห็นไหมครับดูลายไม้มาแล้วมันจะมีวิธีขึ้นโครงมาแล้ว ทุกอย่างมันก็จะเริ่มเพิ่มระดับเพิ่ม อ่าเพิ่มขั้นตอน ขึ้นมาถ้าใครดูหมดนะ อี พี แปดยัน อี พี แปดนะครับ มาขึ้นลายหินนี่ก็ง่ายเลย ง่ายแน่นอน วิธีการขึ้นงาน ใน อี พี หนึ่งถึงแปดของลายไม้ไม่มีลายหินเข้าประกอบเลยนะครับ ผมก็แยกมาเป็น playlist ของลายหินต่างหากที่เริ่มพื้นฐานใหม่ แต่จะมีบางช่วงที่มันจะต้องใช้โครงของ ใช้โครงที่คล้ายๆกันก็เลยไม่ค่อยได้เน้นตรงนั้นให้ย้อนกลับไปดูนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการ คลิปจะได้ไม่เสียเวลาเพิ่มขึ้นนะครับจะได้กระชับขึ้นมานะครับพอไปดูโครงจาก อี พี เก่าลายไม้หมดแล้วเนี่ย เราก็มาเตรียมขึ้นลายลายหินได้เลยนะครับแล้วไปดู อี พี หนึ่งลายหิน นี่นะครับการแยกก้อน ก้อนอิฐนะครับเอามาเสริมแล้วก็ลายไม้ก็เอามาเสริมแต่ที่ อี พี นี้จะเสริมความเป็นธรรมชาตินะครับเพิ่มความต่าง เพิ่มลูกเล่นนิดหน่อยโดยการมีปากกระถางลงมาอยู่ตรงนี้ด้วยข้างบนด้วย ปลูกต้นไม้ได้สองชั้นนะครับต้นไม้เล็กๆหรือจะชั้นเดียวก็ได้นะครับแต่ใส่ดินแค่นี้พอ เห็นไหมหรือใครจะปลูกสองชั้นก็ได้รถข้างบนได้ข้างล่างด้วย ถ้าปลูกสองชั้นเราก็เอา อ่าอย่างแคนตัสใช่ไหมแคนตัสกระถางเล็กก็ได้มีอีกหลายมีต้นไม้หลายประเภท ไม้ประดับหลายประเภทเลยดอกไม้เล็กๆปลูกข้างบนตรงนี้ก็อาจจะเป็นไม้เลื้อยหรืออะไรก็ อ่า ที่มันเป็นแนวแบบ ที่ไม่ใช่แนวตั้งอ่ะ ต้นไม้ผมเรียกเรียกไงผมไม่ค่อยถนัดเรื่องต้นไม้ ที่มันแบบ ห้อยออกมาข้างนอกนี่ก็ได้นะครับได้สองชั้น ก็แล้วแต่จะไปดีไซน์กันนะครับ ความแตกต่างของ อี พี สองนะครับก็จะยากขึ้นมาหน่อย บอกก่อนทีแรกผมไม่ได้จะปั้นแบบนี้นะฮะไม่ได้จะมาถึงแบบนี้พอดีมันเข้าเทศกาลก็เอาสักหน่อยเอาแบบดูขลังๆแบบเก่าๆเหมือนปราสาท ปราสาทที่ปราสาทนะไม่ใช่ปราสาท ปราสาทที่แฮร์รี่พอตเตอร์เคยดูไหมครับ เอามาเป็นฟอร์มเล็กๆน้อยๆ ให้มันดูคล้ายๆปราสาทอะ แล้วก็มีแบบเก่าๆมีไม้ลากไม้ทะลุนะครับวิธีการปั้นไม้ขีดลายไม้ก็มีหมดแล้วนะครับมาใช้ประกอบได้เลยสำหรับ อี พี นี้ ก็แตกต่างไปนะครับเดี๋ยวถ้ามันยากไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมต้องทำอยู่แล้ว ต้องทำ อี พี สองให้ให้มีความยากขึ้น ให้มีความยากขึ้นกว่า อี พี หนึ่งอาจจะไม่ใช่กระถางอาจจะเป็นการปั้นลายแผ่นหินแผ่นอิฐอะไรเงี้ยครับผมถ้าเราได้ตรงนั้นก็เหมือนกันครับเราจะมาดีไซน์เป็นกระถาง เป็นพื้นทางเดินเป็น ผนังก็ได้เหมือนกันนะครับกรรมวิธีคล้ายกันวิธีการทำคล้ายกันแค่เปลี่ยนว่าเราจะเป็น ผนังเป็นพื้น ถ้าเป็นลายแผ่นพื้นก็ดีอย่างเขามีวิธีการทำพิมพ์แบบง่ายไปแล้วนะครับแม่แม่พิมพ์ยางซิลิโคน การทำพิมพ์เคาะก็ยังไม่ได้ทำให้มีแต่การทำพิมพ์เคาะแบบขนาดเล็ก ก็มีแล้วนะแต่เป็นขนาดเล็กก็ปรับได้เอามาใช้ได้เหมือนกันแต่เป็นพิมพ์เคาะแบบปูนไม่ใช่ไฟเบอร์กลาส เห็นไฟเบอร์กลาสก็มีคนทำเยอะแล้วเดี๋ยวถ้ามีใครต้องการก็ ลองคอมเมนต์มาแล้วกันจะให้ผมทำให้นะแต่ต้องรอหน่อยเพราะว่า ยังไม่มีของเข้านะครับ งานเกี่ยวกับเรซินยังไม่เข้านะครับเพราะผมไปซื้อแล้วมันมันเยอะไงบางทีมันทำไม่หมดแล้วมันเสีย ซื้อน้อยก็ไม่พออีก มันไม่พอดี ถ้ามีเดี๋ยวมีงานเกี่ยวกับเรซินเข้าก็จะได้นี้พอดีมีเป็นงานปูนมันเข้านะครับ ก็เลยได้งานด้วยมาให้ความรู้ด้วย สองอย่างเลยได้เป็นประโยชน์ครับกับผู้เริ่มหัดใหม่ก็พยายามทำคลิปให้เป็นประโยชน์ทุกคลิปครับ ก็เนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมจะต้องมาคุยก่อนก่อนที่จะเข้าเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ อี พี นี้ อี พี ที่จะทำนี้ปราสาทเก่า ก็ไม่เก่ามากนะออกแนวการ์ตูนหน่อย เราก็เอาลายหินจาก อี พี หนึ่งมาดัดแปลงใส่นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของปูนฉาบใช่ไหมครับแล้วก็มีรอยแตก อันนี้สร้างความที่เสมือนจริงขึ้นมานิดนึงก็ไม่ใช่เหมือนเลยนะแบบแบบอย่างน้อยรอยแตกมันก็ต้องทะลุอะไรก่อนครับทะลุอิฐ ทะลุทะลุอิฐนี้มาก่อน อิฐนี้จะโผล่ได้ก็ต้องทะลุ รอยฉาบนี้มาก่อน เออจากนั้นเวลารอยแตกของไม้เนี่ยครับ ต้องทะลุอิฐมาก่อน แล้วก็มาแตกรอยฉาบ แบบนี้ แล้วล่วงมาปุ๊บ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  ก็ประมาณนี้ อี พี สองนะครับให้เป็น อี พี สองไปเลยแล้วกันสำหรับการปั้นลายหิน แต่มีมุกเม้นมันก็คือ ใส่ความต่างใส่อะไรโดยเอา วิชาลายไม้มาใช้นะครับเห็นไหมปั้นง่ายๆลายไม้ ง่ายไหมก็ไปดูนะครับไปดู ไปดูตั้งแต่ อี พี แรกครับยังไงก็ปั้นได้แล้วเอามาเสริมผมปั้นปั้นได้อะผมว่าปั้นได้เพราะผมละเอียดอะละเอียดมากเลยนะที่สอนไปอะ แล้วแถมถามได้ด้วย ถามแล้วก็มาทำคลิปต่อไปอีก ไม่เข้าใจก็ถามได้ตอบได้อยู่อย่างนี้แหละถามไปเรื่อยๆถามไม่เข้าใจก็ถามซ้ำซ้ำซ้ำไปนะครับ อันไหนตอบได้เป็นคลิปผมก็จะตอบเป็นคลิป โอเคครับก็ มาคุยกันก่อนเข้า อี พี สองอย่าลืมนะครับก็อ๋อเดี๋ยว เตรียมของไปด้วยเลยก็คือปูนเหมือนเดิมปูนซีเมนต์ทราย หมดแดงอีก ทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้นะครับทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้อันนี้ผมใช้ใช้ทรายหยาบ น้ำนะครับขวดพลาสติกเศษผ้าเก่า ด้านล่างก็เป็นตะกร้าขนมจีนหรือจะเป็นพลาสติกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เอามาลองเราจะปั้นจบในครั้งเดียวนะครับไม่มีการพลิกไปพลิกมา อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีคัตเตอร์เกียงนะครับเครื่องมือปั้นอันหนึ่งที่เหมือนไม้แคะหูเดี๋ยวผมให้ดู ใครไม่มีก็ไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้ แต่ข้อดีของเครื่องมือตัวนี้คือมันเงานะครับเวลาเราอยากจะเก็บ อ่าเรียบเก็บอะไรมันมีสองอันนะ แต่ใครไม่มีก็ไม่ต้องนะครับหาตรงที่เป็นแหลมๆอย่างนี้นะครับเป็นเหล็กหรืออะไรก็ได้ ไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้เพราะว่ามันก็เหมือนกับไม่ได้ อ่าไม่ได้ช่วยอะไรตรงนี้ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นก็เหมือนกันเพราะผมไม่ได้เก็บงานเนียนอะไรแต่ทีนี้มันถนัดมือมันทำมา เขาเรียกอะไรนะมันทำมาตลอดอะ เวลาจะพลิกเป็นช้อนเนี่ย แบบเนี้ยไหนกล้องหากล้องไม่เจอถึงว่าไม่ได้มองหน้ากล้องอยู่เรื่อยเผลอไปชอบไปมองตรงกลางกล้อง เห็นไหมมีความงอ อันนี้มีความแหลมโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาวไม่เป็นไรครับก็คือวัตถุวัสดุวัตถุดิบอุปกรณ์กับของรอบตัวนั่นแหละ เดี๋ยวไปพบกันเลยครับ ep สองนะครับ การปั้นลายหินเทียม